พี่น้องสวัสดีจ้า วันนี้แม่หมายอุดรสิพาพี่น้องมาเก็บผักอยู่สวนพี่น้อง ผักอันราดิเซียน ได้กิน อุ้ย ได้กินแล้วจ้าพี่น้องราดิเซียนโอ้มีแมงมาจอพี่น้อง มีแมงมาจอกับอัน อิหยังก็ มันแตกจ้าพี่น้องมันหนาวฝนตกเมื่อคืนนี่จ้าโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง เก็บไปพอกินจ้ามื้อนี้ แต่ว่าสิตำน้ำพริกกะปิพี่น้องตำน้ำพริกกะปิแล้วกัน มีเมนูหลายอย่างจ้าเพราะว่าเฮาหยุดเฮาได้เฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องอุ้ยงามๆจ้าปีนี้ ปีกายนี่บ่งามจ้าราดิเซียน ราดิเซียน งามๆพี่น้องเปียหัวกำลังกินเด้พี่น้อง หัวละคำละคำจ้าพี่น้อง ผู้ใดปากน้อยก็คำน้อยจ้าผู้ใดปากใหญ่ก็คำเดียวเลยจ้า ประมาณนี้พี่น้องกำลังงามจ้า โอ้หัวนี่ใหญ่เติบอยู่พี่น้องฉันปลูกอีกซุ้มหนึ่งอยู่จ้าแต่ว่าซุ้มหนึ่งซุ้มนั้น วันได้ขึ้นปลูกวางอันวันใดว่าวันพฤหัสกับวันศุกร์นี่แหละจ้าฉันปลูก โอ้ราดิเซียนงามๆเลยจ้าพี่น้อง อันนึงใหญ่อันนึงน้อยอยู่จ้าพี่น้อง โอ้มันแตกพี่น้อง แตกโอ้ใหญ่ ใหญ่จ้าพี่น้อง ใบใหญ่กว่านี้มันก็จะเป็นเสียนยำดอกคือเสียนพี่น้อง ยำเราก็เป็นคือเสียนจ้าพี่น้องมัน โอ้ยงามๆจ้าพี่น้อง ปลูกไว้แค่พอกินเจ้าของนี่จ้าพี่น้อง หมู่มาก็ให้หมู่กินนำแหน่ประมาณนี้จ้า กีฬาก็บ่มีหยังพี่น้องเบิดมื้อเบิดเว็น เล่นแต่บอลเอ้ยเล่นแต่นี่ จ้าพี่น้อง ราดิเซียนพี่น้อง เก็บไปได้พาไปโลอีกหม่องหนึ่งจ้า งามๆจ้า ถ่ายปกจักหน่อยบ่พี่น้อง งามๆจ้าพี่น้อง ราดิเซียน ประมาณนี้จ้าพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเก็บผักกาดพร้อมพี่น้อง ผักกาดก็งามแล้วจ้า มาทางนี้จ้ะพี่น้อง สั่นบ่มือกล้องสั่นขอโทษด้วยจ้าพี่น้อง จ้า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย แล้วกูด โอ้ อันนี้อีกสงสัยอีกพันหนึ่งพี่น้อง สงสัยอีกพันหนึ่ง อีกพันหนึ่งพันได้เกิดจ้าพี่น้อง นี่พันเป็นหัวแหลมๆจ้าเมื่อกี้หัวกลมๆของปีกายนี่จ้า อ๋อประมาณนี้แหละพี่น้องกินมาเบิด อันนี้ก็กลมพี่น้อง โอ้ พอดีกินเลยจ้ะ ปิดไว้อีกซุมหนึ่งพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ก่อน โอ้ย นี่ได้หัวหนึ่ง ใหญ่เติบอยู่พี่น้อง จ้ะ จ้าพี่น้อง เก็บผักสลัดเฮาจ้ะ นั่งได้บ่เนาะพี่น้องเอ้ย ผักสลัดงามอีหลีจ้าพี่น้อง ฟุกสลัดคนเยอรมันเอิ้นเนาะพี่น้องเนาะ กินกับน้ำพริกจ้าพี่น้อง กินน้ำพริก วางกล้องก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จ้าพี่น้อง เก็บผักสลัดจ้าพี่น้อง โอ้ นี่บ่ เอากะต่ามากะต่าเดียวจ้ามื้อนี้ งามพี่น้อง งาม ราดิเซียนเนาะ ลืมเอาอัน อีกกะต่าหนึ่งมาพี่น้อง ผักอันนี้ อันราดิเซียนมีขี้ดินหลายโพดจ้า ต้องไปล้างอีกจักสองสามน้ำอยู่ ดอกงามๆ นะจ้า กินกับลาบพี่น้อง คืนนี้เก็บไปกินกับส้มตำ ตัดหลายรอบแล้วนะพี่น้อง ตัดหลายรอบแล้ว มื้อวันพฤหัสวันพ่อเยอรมันนั่นก็เอาไปเฮ็ดสลัดสู่หมู่กินจ้า หมู่เพิ่นมาเล่นนำ มาย่างบาร์บีคิวกันจ้า หม่องใดมันแน่นจ้าก็เก็บออกพี่น้อง แน่นโพดก็นั่นเนาะ อุ้ย งามๆ เอาทางนี้จักหน่อยนะจ้า พี่น้อง มันอ่อนเลยจ้าพี่น้อง มันกลับไทยจะเอาในมันไปฝากพี่น้องอยู่ไทยจ้า ทั้งราดิเซียนทั้งนี้ล่ะ แต่ว่าสิได้กลับปีนี้ก็ยัง โอ้ ยังงึกๆ งักๆ อยู่พี่น้อง แต่ก็เตรียมตัวไว้จ้าพี่น้อง เตรียมตัวไว้เนาะ ถ้าเขาเปิดประเทศเฮาก็ได้กลับบ้านจ้าพี่น้อง งามเลยจ้า ฟุกสลัดพี่น้อง ม่วนใส่ม่วนใส่เลยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแน่ บ่มีแดดพี่น้องมื้อนี้ เอาไปส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้อง ก็จะไปเก็บอีกผัก อีกซุ้มหนึ่งอยู่ แล้วก็อัน อิหยังก็ผักอัน อยู่หน้าบ้านนี่จ้า ผักอันสิเฮ็ดไปคลิปอีกคลิปหนึ่งจ้าพี่น้อง หลายผักจ้ามื้อนี้ เป็นบ่พี่น้อง หน้าร้อนมาบ่ได้กิน บ่ได้ซื้อเลยผัก ปลูกกิน หน้าหนาวเนาะพี่น้อง เฮ็ดหยังบ่ได้ เฮ็ดหยังก็ฟ้าวเฮ็ดหน้าหนาว จ้ะ จ้ะพี่น้อง มื้อนี้กรีนโอ๊กบ่เอาจ้ะ เอ้ย อิหยังเกาะ อันนั้นบ่เอาจ้ะ เรดโอ๊กพี่น้อง กรีนโอ๊ก เอาไปประมาณส่ำนี้พอนะพี่น้อง จ้ะ มาทางนี้จักหน่อยเนาะ ขอจัก 7-8 นาทีพี่น้อง คลิปนี้ก็ได้ เฮ็ดจ้ะพี่น้อง ผักชีจักหน่อยพี่น้อง ผักชีเอาไปจักหน่อย จ้ะพี่น้อง กำลังงามๆ แล้วเนาะ ผักชีเฮาก็ได้ พอได้กินนะจ้ะ เอาไปใส่ป่นใส่แจ่วจักหน่อย จ้ะ มันแช่ไว้อีกซุมหนึ่ง เดี๋ยวสิเอามากาอีกพี่น้อง คิดฮอดบ้านเลย หอมผักชีพี่น้องเอ้ย บุญทั้งบุญกับแม่นจ้ะ มันส้มผักแป้น <laughs> ตัดไปเกิดขึ้นมาอีกแล้ว สิไปปลูกผักนั่นอีกพร้อมเลยนี่พี่น้อง นี่ก็ผักชีข่อยจ้ะพี่น้อง บักแตงกำลังใหญ่พี่น้อง บักแตงมันมักแดดพี่น้อง ต้องให้แดดออกคักๆ กว่านี้ โอเคจ้าพี่น้อง มักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์แม่ไหมอุดรนำเด้อจ้า ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อจ้า สวัสดีจ้า